ลงไปกัดเลยครับ กัดกัด ฟองท่วมเลย อยู่ อยู่ว่าไม่รู้นะ อ่าเอาลากแล้ววัดอย่างนี้ก็โดนนี่ครับ โดนครับของใหญ่ด้วยฮะ วัดครับ โดนกัดแล้วนอนนะ โดนโดน เอ้า กัดเฉยไปเอามาเหยื่อไส้เดือนพาเรารอดนะครับ รอดเฉยแล้วรอดแบบงงๆครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาสายปลาช่อนบุฟเฟ่ทุกคนครับอยู่ผมเนต้อนไทยฟิชชิ่งครับอันนี้เราก็อยู่กันที่ แถวข้างๆบ่อตาลเดี่ยวนะครับเป็นทริปปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับเป็นเหมาบ่อตกกันประมาณสิบ สิบเศษสิบท่านเศษค่าคันห้าร้อยบาทครับวันนี้ก็ตกได้สามบ่อ นะนักตกปลาเขาจองกันครับสามบ่อ ไหนก็ประมาณนี้ครับ ขอบบ่อก็ยังรกๆอยู่มีปลือมีอะไรข้างๆนะเหมาะกับการเล่นเท็กซัสนะครับบ่อไม่ใหญ่ก็ถือมาคันเดียวครับวันนี้ ซาโบทาดนะครับ วินลันเนอร์นะครับกับทาทูล่า เอส วี ที ดับเบิลยู เจ็ดสิบ ของเรานะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วลุยกันครับนานาเขาเริ่มตกกันแล้วไปครับเดี๋ยวติดตามผลงานครับ นี่นะเป็นชุดเท็กซัสสำเร็จครับ ผูกปมเหมือน ชุดสายหน้าครับ เบ็ดเบอร์หนึ่ง เปิดด้วยเช้าๆอย่างนี้ครับ หางกั๊บนะครับสีฟ้าท้องใสเกล็ดเหลือบเงินๆหน่อยครับบ่อไม่กว้างมากนะก็เลยเอาเป็นเบสซาโบทาดมาผมว่าน่าจะพอครับไม่ต้องหวดยาวๆทำชุดสายหน้าแบบนี้ก็ต่อกับกิฟได้เลยครับเปลี่ยนเหยื่อง่ายครับเวลามาออกที่บุฟเฟ่นะก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไร ขอแค่เป็นเหยื่อปลอม แล้วก็ต่อเข้าแบบนี้ได้เลยครับไปครับลุยฮะจิบข้างหน้าเลยนะตัวใหญ่ น้ำประมาณเม็ดเม็ดหน่อยๆครับ มีปลาขึ้นยังครับเมื่อกี้ผมไม่ได้มอง อ๋อ วันนี้เราก็สู้แดดนะ แดดเข้าหน้าพอดีครับ อืมลงไปกัดเลยครับ ลงไปกัดเลยครับ นู่นนะ โอ้โหนั่นไงโอ้โหแม่งหลุด เบรกเซ็ตยังไม่นี่ดูฟองท่วมตัวเบลเลอร์เลย เอ้ยเบรกรูด <laughs> ลืมตั้ง โอ้โหครับลงไปกัดเลยฮะ ฟองท่วมเลยครับทุกข้างกอ ใหม่ครับเบรกเรารูดแล้วเมื่อกี้ ตั้งเบรกไม่ดีครับ ไม่โดนตะขอเบ็ดนะเดี๋ยวว่าน่าจะเอาอีกครับ เดี๋ยวดูเอาอีกไหมนะ นี่จิบใกล้ๆก็มีฮะ ซ้ำที่เดียวอีกไหมฮะ กูจะหนีก่อนครับ วัดแรงอยู่นะเมื่อกี้ไม่ติดครับ ครับ น่าจะตัวเล็กมั้ย กัดแล้วฟองขึ้นครับแต่ขึ้นไม่ใหญ่ หญ้าเยอะ เมื่อฟองขึ้นครับฟองเล็กๆขึ้น มันจับจับจับ ดูแล้วตัวน่าจะเท่าเนี่ยด้ามคันเบ็ดครับตัวเนี้ย <laughs> แต่เขาเริ่มโดนกันแล้วนะหน้าเขาโดนกัน มีใหญ่ๆขึ้นอยู่ครับ ส่วนเราก็ตั้งแต่วัดไอ้ตัวใหญ่ เรียกไม่สุดก็ ยังไม่โดนของใหญ่อีกเลยฮะ วัดกัดแต่แป๊บๆครับ หลุด ติดหญ้า ตัวไม่ใหญ่ครับตัวประมาณ ห้าขีดไซส์นะ ไปติดหญ้าแล้วหลุดครับ กัดครับ ฟองท่วมเลย อยู่อยู่อยู่ อยู่โอ้โหแม่งไอ้ตัวเบลเลอร์ ตัวเบลเลอร์เลย
ว่ามันติดแล้วตาบอด
โอ้ ต้องส่งลงคอเลยมั้งเนี่ย ส่งแค่นี้ ไม่ติดเฉยแม่งเสียดาย
งูใหญ่นะ
ใหญ่ครับใหญ่หูน้ำขนาด น้ำม้วนเลยนะ
ตัวมันม้วนลงไปเลย
โอ้โหเสียดายว่ะ กว่าจะทำให้กัดได้ <laughs> สามตัวแล้วผมอะ
น้ายังโดนผมยังไม่โดนเลย
ฟองขึ้น อยู่ป่ะไม่รู้นะ คายครับ กัดกัดฟองขึ้นเลยครับแต่คาย ตัวใหญ่กัดฟองท่วมเลย ปลามันกัดค่อนข้างระแวงนะครับผมว่า ดูดิ รถคันวัดเลยนะไม่ติด <laughs> เอ้ไม่กล้าส่งนานครับขยะมันเยอะข้างล่างเดี๋ยวตะกั่วไปติดแล้วเดี๋ยว มันคายครับ ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ ฟองขึ้นเบ้อเร่อเลยครับ แล้วกัดคือกัดเบาครับ เท็กซัสเราวันนี้ กัดดีนะ แต่วัดไม่ติดครับ เปลี่ยนจากปลายางเล่นเป็น ไส้เดือนครับ ยาวๆนี้นะ เพราะปลามันเริ่มระแวงแล้วแล้วดู คือมันรกครับขอบบ่อนี่มีแต่หญ้าครับแล้วมีพวก กอปือกออะไรเงี้ยพอมันตื่นแล้วเข้าไปหลบหมดฮะ พยายามตื้อพยายามหาอยู่ เสียดายครับกัดก็ว่าไม่ติดฮะเสียดายเสียดาย หาต่อครับ ครับ วิ่งเข้าหญ้าฮะเริ่มฟองขึ้นฮะ กำลังขย้อนครับรู้สึกถึง ปลายคันเลยครับอ่าเอาลากแล้ววัดอย่างนี้ก็โดนครับ โดนครับของใหญ่ด้วยฮะ ส่งยาวๆครับ มาครับตัวแรกเรามาแล้วจ้าโดนไส้เดือนแล้วฮะ ส่งยาวๆส่งยาวๆ ส่งเข้าคอครับ โดนไส้เดือนนะปลามันระแวงครับไม่กัดปลายาง ไม่กัดก็ดีฮะ ตัวนี้มันเจ็ดแปดขีดครับไม่ถึงโลแต่ก็ถือว่าดีครับ <laughs> ประสบความสำเร็จนะกัดไปสองที โอ้ ถึงได้ตัวครับ เท็กซัสเราครับซ้อมนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามีแข่งครับ ดูฮะเข้าเต็มปากครับ นี่ฮะเป็นไส้เดือนที่เราให้ดูเมื่อกี้นะ ดึงขาดมา สำเร็จครับ โดนปลาตัวแรกนะครับเอาขึ้นมาได้ตอนสิบโมงครึ่งนะตั้งแต่เช้าครับไซส์สวยๆครับ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดแปด ขีดครับไซส์ดีเลยนะ ก็ หาแต้มต่อไปครับ หวังว่าจะโดนไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะแต้มที่สองที่สามนะวันนี้ทุนเราห้าร้อยหาได้ได้อย่างน้อยห้าตัว ตัวแรกมาแล้วตามอีกสี่แต้มครับ <laughs> กัดครับ กัดครับ ลากไปแล้วครับวัดครับ โดน โอ้ปลานิล ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย ฮะ ไม่ได้ซื้อเหรอ อู้โอเคครับ ปลานิลก็ให้นะครับ จัดไปครับผม ยักยักยักกับเราไม่ได้นะเราวัดส่วนอย่างเดียวนะ <laughs> เจ้าของบ่อใจดีครับ เห็น ปลาไม่ค่อยโดนกัน เปิดบ่อหลังให้นะครับแต่เปิดให้ครึ่งบ่อนะ เดี๋ยวเขาลากสายเอ็นออกให้แล้วก็เดี๋ยวไปตกกัน นะครับ เป็นบ่อกุ้งว่างั้น เราเจ้าของบ่อเขาลากสายเอ็นเดี๋ยวเราย้ายไปครับ เป็นบ่อซิงนะครับ เดี๋ยวลองไป ชมดูครับ ถ้าว่าเป็นบ่อซิงนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปยางลง เป็นบ่อกุ้งนะงั้นต้องลองสีขาวๆใสที่เราใช้เมื่อเช้าแล้ววัดตัวใหญ่ๆแล้วมัน ไม่ติดอะ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวนั้นครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับใสๆ น่าจะโดนครับ สายเอ็นยังอยู่นะครับ ยังมีสายเอ็นอยู่นะ ถ้ายังดึงขึ้นไปหมด กัดครับฟองขึ้นเลยฮะ ฟองขึ้นครับ แต่กัดแล้วนอนนะ โอ้โดนกัดแล้วไม่วิ่งกัดแล้วนอนครับโอ้โหตัวป๊อกแป๊กครับ <laughs> โอ้ ปลาป่นปลาป่น
ไม่เคยหลุดเลย
<laughs>
อ๋อฟังเป็นเรื่องเลย
กลับที่เดิมครับ เปิดก็จริงแต่ว่าเชือกก้นบ่อมันเยอะฮะ ตีไม่ได้ตีติดแต่เชือก
ปลานิลหรือปลาปลานิล
เดี๋ยวเราลองมาดูบ่อนี้ครับ บ่อนี้เราเดินริมฝั่งนี้นะฝั่งนี้เรายังไม่ลองเดิน เขาโดนกันเมื่อเหลี่ยมต้นกล้วยครับตรงนู้นโดนกันเราโดนเรา เดี๋ยวเราตีไล่ๆไปดูครับ เผื่อมันรอเราอยู่นะ <laughs> เอ้า กัดเฉย ปลาดินเหรอเดี๋ยวนะ เอ้าปลาช่อน ยกขึ้นแล้วมันกัด งงงง <laughs> โอ้ตัวใหญ่ด้วย กัดงงงครับ กระดกกระดกมาริมตลิ่งครับ ไม่ได้วัดเลยนะกัดแล้วมันติดเลยฮะ ไอ้นี่น่าจะ โลแปดได้ครับตัวนี้ เกี่ยวนิดเดียวครับ ว่าหลุดเลยมันงับไม่ยอมปล่อยนะ เบ็ดไม่ได้ติดเลยครับ เพียงแค่มันกัดไม่ยอมปล่อยนะเบ็ดไม่ได้ติดไม่ได้เกาะปากเลย นี่ฮะ พอมันอ้าปากก็คือหลุดเลยฮะ ดูครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกปลาฟุกครับ ใหญ่มากฮะ ดูครับ ตัวใหญ่มากแบบงงๆครับ ดูครับ ใหญ่มากครับ น่าจะมีโลเจ็ดโลแปดครับตัวนี้ สุดยอดนะ ปลาฟุกปลาฟุก นี่ครับ ไม่ทันได้วัดเลยฮะมันงับงับไว้ไม่ยอมปล่อย เหยื่อไส้เดือนแล้วฮะ มาแบบงงๆครับอะไรก็ไม่รู้นะ หมดจะง่ายก็ง่ายไปเลยครับ ตื้อตั้งนานนะตัวนี้นะโดนแต่เช้าแล้วมันหลุด มันก็ยังมุดอยู่ริมตลิ่งนี้กำลังจะ ยกเหยื่อขึ้นครับ คือวันนี้เราได้ปลาเหยื่อไส้เดือนล้วนๆเลยครับ เอาไปเอามาเหยื่อไส้เดือนพาเรารอดนะครับ <laughs> รอดเฉยแล้วรอดแบบงงๆครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าปกครับไส้เดือนตัวนี้ <laughs> โอ้ ย้ายมุมแล้วนะครับเราเดินไปบ่อนู้นก็เดินบ่อนี้ก็เล่นไม่โดนเราโดนที่บ่อนี้บ่อเดียว นะครับไม่นับไส้ป๊อกที่บ่อข้างหลังเรานะ เราโดนกัดเยอะบ่อนี้เดี๋ยวตามตื้ออีกสักหน่อยครับผมบ่อนี้ย้ายมุมนะจากตรงนู้นนะครับเราตกตรงนู้นตรงนู้นนะย้ายไปฝั่งตรงข้ามสุตีสวนลมหน่อยแต่ผมว่า น่าจะพอมีลุ้นอยู่ครับไปฮะลุยต่อ ตัวใหญ่มาสองตัวนะตัวไอ้ปักเล็กตัวหนึ่งครับปลานิลตัวหนึ่งเดี๋ยวทุกคนดูตัวนี้ ผมว่าน่าจะมีโลแปดนะผมว่าถึงฮะใหญ่มากเลย โอ้แดดเข้าหน้าครับแต่สี่โมงครึ่งแล้วนะวันนี้ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นวันที่ไม่ยากไม่ง่ายนะครับปลามันรอบเช้าถ้าเราพลาดกับปกติเลย นะ ถ้าพลาดก็หาตัวยากหน่อยรอบบ่ายนะครับแต่ยังดีเรายังตามหาตัวมาได้นะครับพอได้รอดแห้วนะครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยติดตามกันคลิปหน้านะครับ จะพาไปไหนโปรดติดตามชมครับขอบคุณครับ